มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดตัวเลขผู้ป่วยล่าสุด โรงงานแคลคอมพ์ สสจ ยืนยัน ไม่ได้นิ่งนอนใจ สสจ เพชรบุรีเปิดเผยการตรวจผู้ป่วยเชิงรุก โรงงานแคลคอม หลังพบมีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ยืนยันสามารถตรวจไปกว่าครึ่งแล้ว ยันไม่ได้นิ่งนอนใจ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม นายแพทย์ เพชรกฤษ แทนสวัสดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี เปิดเผยถึงการตรวจหาเชิงรุก ในส่วนของโรงงานแคลคอม อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี โดยมีการตรวจหาเชื้ออย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม โดยเป็นการตรวจหาเชื้อเชิงรุก ส่งตรวจทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ ราย พบติดเชื้อรายใหม่ แปดร้อยสิบเก้า ราย เป็นคนไทย หกสิบ ราย ต่างชาติ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ราย ติดเชื้อสะสม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ราย เป็นคนไทย หกร้อยสี่ ราย ต่างชาติ หนึ่งพันแปดสิบหก ราย ขณะนี้จังหวัดเพชรบุรีทำงานอย่างเต็มที่ สามารถตรวจได้เกือบครึ่งของพนักงานทั้งหมดในโรงงานแคลคอม โดยมีวิชาชีพจากเขตสุขภาพใกล้เคียงแล้วก็หน่วยงานอื่นๆ มาช่วยทั้งบุคลากรแล้วก็อุปกรณ์ ทางจังหวัดเองไม่ได้นิ่งนอนใจมีการดำเนินการมาตลอด มาตรการที่ทำขณะนี้ หากพบผู้ป่วยจะให้อยู่ในโรงพยาบาลสนามที่อยู่ในเขตของโรงงาน มีการซีลแรงงาน ไม่ได้ดำเนินการช้า แต่มีขั้นตอนในการดำเนินงาน เนื่องจากพนักงานมีเป็นจำนวนมาก รวมทั้งมีผู้ป่วยทั้งเก่าและใหม่ ต้องจัดการสถานที่เพื่อรองรับผู้ป่วยทั้งหมด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ